ค่ะเดี๋ยวนี้มาถึงแล้วครับ พระธาตุแสนหวีครูบาปอวุญจุ่ม ญาณสังวโรครับ ธาตุแสนหวี ไปเหนือนี่มีน้ำตกค่ะนะเดี๋ยวกำเราจะไปที่น้ำตกค่ะ เดี๋ยวนี้อยู่ที่พระธาตุแสนหวีค่ะนะ หากได้มา ถึงเมืองตั้งนี้ก็ต้องมาคือไรค่ะนะเพราะเป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อ่าพอมา มันก่อนประหลาดพาดไปค่ะนะ ค่ะนะ ขณะนี้ก็น่าเราก็ได้ ไหว้ธาตุ เรียบร้อยแล้วค่ะนะ จะจะขึ้นไปที่น้ำตกค่ะ
อยู่ที่ไหนอีนาง อยู่แสนหวีอ่ะ
ทัศนศึกษา หอคำ หอเก่า เจ้าฟ้าเมืองแสนหวีค่ะ หอคำ ราชวังเก่าค่ะราชวังเก่าของเมือง แสนหวีค่ะ หัก ขาดลู่หยัดขาดปังไปแสงกันนะ จะเหลือเป็นอิฐเป็นออดตอนนั้นครับ เราไปตัวป้ายตั้งนะ อ๋อ ไมซิลีนี่ออกกับจับแมนตีแต่นี่ออกสองตอน ซ้ายขวา กินคงประตูคันไดไปหมดกันนะไปตัว หากอยู่จุดนี้มุงไปตัวเจ้าขันพระธาตุแสนหวีเมื่อไกลกันนะที่เรามา ป่นมาครับนะ แสนหวีอยู่ตรงปุ่นอยู่ในกองแอดเจ็ดน้อยหนึ่ง นี่ครับ รูปร่างหุ่นหางเจ้าผ้าเมืองแสนหวี เข้ามาในหอสำเนียงประวัติศาสตร์เจ้าฟ้า